อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะหรีดขอแนะนำเลยนะคะใครที่ชื่นชอบเมนูประเภทเส้นสปาเกตตี้นะคะร้านนี้ชื่อว่า Spaghetti House ประชาชื่นค่ะเขามีความหลากหลายของสปาเกตตี้มากๆค่ะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านคนรุ่นใหม่คุณพัชรการจินดาสมุทรกีเก้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เก้จ๋า Spaghetti House ประชาชื่นภูมิใจนำเสนอยังไงจ๊ะ
ค่ะร้านของเรานะคะ Spaghetti House ประชาชื่นค่ะ by กิเก้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ ร้านเราจะมีจุดเด่นในเรื่องของความอร่อยที่ลงตัวความเป็นเอกลักษณ์ในสไตล์ฟิวชั่นนะคะ เครื่องเทศเราจัดจ้าน วัตถุดิบตั้งต้นดีค่ะ เส้นของเรานะคะ เราทำการลวกให้มันเป็น al dente มากที่สุดจะเป็นความกรุบกรอบ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ความอร่อยของเราก็จะสม่ำเสมอควบคุมคุณภาพได้อย่างดีค่ะ
เมนูแรกกันเลยดีกว่า
ตัวสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลของเรานะคะซีฟู้ดค่ะ ก็จะมีเป็นกุ้ง มีปลาหมึก มีหอยแมงภู่หอยลาย เครื่องแน่น ๆ ของเราเนี่ยจะเน้นพวกกระชายพริกไทยสดพริกไทยดำจัดจ้าน เผ็ดร้อน
เมนูที่สอง
ตัวสปาเกตตี้ปลาเค็มเบคอนผัดพริกแห้งกระเทียมค่ะปลาเค็มของเรามีความสดใหม่ค่ะ มาจากชุมพรนะคะ ใช้ปลาอินทรีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วรสชาติจะไม่เค็มจนเกินไป ตัวนี้มีความเด่นนะคะ ในส่วนของการผัดพริกแห้งกระเทียม เมื่อนำมาผัดกับสปาเกตตี้แล้วเกิดความกลมกล่อมอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ
ไปอีกหนึ่งสปาเกตตี้ของเรา
ตัวสปาเกตตี้คาโบนาร่ามันกุ้งนะคะ ของเราเป็นกุ้งลายเสือค่ะ มีความสด มีความเด้งของเนื้อกุ้งค่ะ ตัวใหญ่นะคะ กลมกล่อมของตัวมันกุ้งผสมเข้าไปในเส้นเนี่ยทุกคำเลยค่ะ
จานนี้ค่ะหอยลายกระเทียมกับ garlic bread เลิศยังไงจ๊ะ
เป็นตัวหอยลายผัดพริกแห้งกระเทียมค่ะ เนื้อเน้นๆเต็มๆคำค่ะ ผัดกับพริกแห้งกระเทียมและมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ ทานคู่กับขนมปังกระเทียมยิ่งอร่อยเข้าไปอีกเลยค่ะ
เมนูข้าวผัดอันนี้แนะนำ
จานนี้นะคะเป็นข้าวผัดปลาสลิดค่ะ เป็นข้าวสวยหอมมะลิค่ะ ผัดแล้วได้กลิ่นหอมของกระทะเลยค่ะ ใช้ไฟแรงผัดถึงไฟนะคะปลาสลิดจากสุพรรณเลยค่ะ
ใช่ใช่
มีความกลมกล่อมกรอบนอกนุ่มในทานคู่กันกับข้าวร้อนๆยิ่งอร่อยเลยค่ะ
วันนี้เพียงแค่เด็กๆนำมาภูมิใจนำเสนอเท่านั้นจริงๆเขายังมีอีกเยอะนะคะหรีดต้องขอการันตี Spaghetti House ประชาชื่นเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Spaghetti House ตั้งอยู่ที่ถนนเทศบาลสงเคราะห์ใกล้กับตลาดประชานิเวศ1ร้านอยู่ติดถนน โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้สุดพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีด และ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษ ให้กับคุณลูกค้าที่ Spaghetti House ประชาชื่น เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนน คุณสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร 10%ค่ะ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านนะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนค่ะ 2567
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 นาทีนะคะ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus วันนี้ขอขอบคุณแฟน ๆ รายการที่รับชม ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ